สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูอาหาร น้ำพริกตาแดงเด้อค่ะ ก็จะเป็นหัวหมู หูหมู ลิ้นหมูต้มค่ะ อันนี้ก็ผักนะพี่น้อง ยายแววสิซุปหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ใบขิง ใส่ต้นหอม ยายแววต้มหน่อไม้ส้ม กับข้าวกับน้ำนะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ส้ม นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ คงจะแซ่บอยู่มั้ง เพราะว่ายายแววไปกรุงเทพฯก็อยากกินซุปหน่อไม้ส้มค่ะ จ้ะพี่น้อง มาตำหน่อไม้ส้มนำยายแวว ยายแววไปกรุงเทพฯตั้งแต่วันที่ 3 จ้ะ ไปขายผลไม้ ก็อยาก คิดอยาก คิดอยากแกงหน่อไม้ คิดอยากตำหน่อไม้ส้มบ้านเฮา ไปนำทางก็กินแต่ข้าวหุงเนาะ ก็สิได้ไปขายไกลติ แล่นนำก้นลูกชาย แล้วจะไอ้พริกนี่ยายแววเอาต้มกับหน่อไม้ส้มแล้วจ้า แล้วก็ตำ ตำพริกแหลกแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มใส่โลดพี่น้อง พริก กระเทียม หอมแดง หัวนึงค่ะ ใส่เครื่องลงไปโลดนะพี่น้อง ใส่พริก กระเทียม หอมแดง เดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงจ้ะ ผงชูรส น้ำปลายายแววสิบ่ใส่เทื่อ เพราะหน่อไม้ส้มยายแววนี่มันสิพอดีอยู่แล้ว ใส่งาลงไปแล้วจ้ะ หอมแดง หัวหอมที่ซอยไว้ มื้อนี้สิเฮ็ดตำใส่ขิงเด้อพี่น้อง ใส่ใบขิง หอมหอม เป็นขิงน้อยเด้อค่ะ ปลูกไว้เอง ตั้งแต่ยายน้อม สมัยยายน้อมบ่ทันได้ตายพุ้นน่ะ ปลูกไว้พี่น้อง เวลาเพิ่นยุบ เฮาก็เอาเฟียงปกไว้ ถึงเวลาเพิ่นจะเกิดเองเพิ่น นี่ต้นหอม ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำซั่วซั่วซั่วให้มันเข้ากัน เข้าเครื่อง หอมมากเลย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มยายแวว หรือว่ายำหน่อไม้ส้ม ยายแววบ่มักใส่เครื่องอย่างอื่นเลยจ้ะ ถ้าสิคั่วก็คือเอาไปคั่วน้ำมันแค่นั้นแหละ คั่วน้ำมัน คั่วใส่หมูสับแบบนี้ละจ้ะ หอมหอมแซ่บแซ่บพี่น้อง ลักแอบซิมเบิ่งละ สุดยอด สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำยายแววเด้อจ้ะ หิวข้าว เฮ็ดแล้วก็กินโลดพี่น้อง จักว่าไปทางใดกันเบิด มาหันเห็นทวดนั่งนี่แหละ วันนี้บ่เห็นแล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้ว ขี้คร้านนำหาเอิ้นคนเนาะ เฮ็ดแล้วกินโลด มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ซุปหน่อไม้ส้ม แซ่บ ตั้งแต่วันที่ 3 ข้าวเหนียวคาบแรก พ่อน้องไอจีเพิ่นขายลำไย เพิ่นสิขายลำไย เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด สิไปขายกรุงเทพฯ ซั่น โทรมาบอกแม่ ยายแววก็เลยแล่นนำก้นลูก เป็นห่วงเพิ่นเนาะ ไปคนเดียวเพิ่นนะ ยายแววก็เลยไปเป็นหมู่ เอาไป 400 กว่ามัด 400 กว่ากิโล เฮ็ดมัดละโล มัดหนึ่งก็มีอยู่โลกับ 2 ขีด 3 ขีดก็ว่าไป เพียเพิ่น ไปส่งกำแพงเพชร 100 กว่ากิโล นอกนั้นตีเข้ากรุงเทพฯ พี่น้อง ลำไยถืกหลาย เลยลองเบิ่ง เอาไปขายอันกิโลละ 30 บาท อาเดิมเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นทำงานโรงงานหั้นมา 30 กว่าปี เพิ่นเลยไปขายซอย ไปหาขาย ไปจอดหม่องเดียวพี่น้อง เบิดอยู่ เบิดออดหลอด มันทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย ของยายแวว 5 ไร่ ปล่อยถิ่มไว้หั่น ของพ่อน้องไอจี 6 ไร่ เก็บไปประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์ เหลือ 70 เปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดมัน ของยายแววกับน้องชาย 5 ไร่ บ่ทันได้เก็บ ขายลำไยแล้ว บ่ทันได้ตีรถกลับบ้าน น้องไอจีบ่สบาย ได้นอนโรงพยาบาลอีก มาฮอดบ้านเมื่อวานแลง อาบน้ำแล้วก็ไปหาหลานอีก ตาดีตน เป็นไข้ เติมน้ำเกลือพี่น้อง น่าสงสาร ปานนั้นก็บ่ให้พี่น้องเอ้ย ยำหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บ ไปกรุงเทพฯก็ไปกินข้าวฟ้าวฟั่งเนาะ กินนำทางอะพี่น้อง เซเว่นแน่ ร้านอาหารแน่ นำทางน่ะ ข้าวราดแกงแน่ มันก็บ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเองเนาะ ของเขาก็แซ่บอยู่นะวะ มันหักบ่คืออาหารพื้นเมืองบ้านเฮา เมื่อคืนยายแววไปนอนนำน้องไอจี มื้อเช้านี่กลับมามันเฮ็ดเงินล้านอีก มาแม่เถอะ รู้สึกไหม เฮ็ดจอม ตาแดง ปลาย่าง แซ่บ ซื้อนำทาง หม่องที่เขาขายปลาสลิด ปลาค่อแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว ลางหม่องยายแววก็งีบหลับไป พ่อน้องไอจีเพิ่นบ่ไว้ใจไผจักคน ขับรถ ขับคนเดียว แม่สิขอเปลี่ยนก็บ่ให้เปลี่ยน ยิงยาวเลยคนเดียว ทั้งไปทั้งกลับ นั่งเถอะ มอดซื้อไว้ให้ บ่อุ่น บ่เอากิน
ซื้อไว้เถอะ
มันนั่นมันบอกเจ้าอยู่
จักแล้ว
ซื้อขาลิ้นหมูหูหมูไว้ให้เด้อ ก็บ่เอากินเพื่อน ไปขายนำเมียก็ขายม่วนม่วน บ่มีเวลาฮอดถ่ายคลิป มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน บ่แม่นแม่ค้าตัวจริง วุ่นวายขนาดนี้พี่น้อง ทั้งหูทั้งลิ้น อันนี้ก็แซ่บ บ่เผ็ด
เจ้าหยัง
เจ้าบ่กินเนื้อสัตว์กับปลาดุกนะ ปลาดุกทอด
บ่ได้กิน
กับน้ำพริก กินแต่ปลาดุก มันเหลือบ่ได้นะพี่น้อง อยู่ในตู้กับข้าว มาหากิน ภาษาที่ว่าแบบ
มันบอกอยู่ในแอปติ
อันนี้มันก็บอกสั่งไว้เบิด
บอกข้างบ่ฮู้นะ
ก็อยู่ในตู้เย็น บ่เอาอุ่นกิน บ่เอากิน เสียงกรอบด้วยเลย เราเป็นซอยชิ้นแน่นอน จะค้ำ มา กินข้าว ไม่ยัง
โอนเงินเหรอ ไปโอนเงินที่ไหนนี่
จอเดี๋ยวจะโอนให้ มา
เอา เดี๋ยวมันบอกหมายเลขบัญชีให้
เออ อ่ะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอนเงินให้ดาวตาเพิ่น